มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังฆมิ
งามจิต บุรฉัตร บุคคลสำคัญของโลก เพื่อเสริมสร้างคนดีมีคุณธรรมแก่ผู้รับรางวัลในครั้งนี้ ใคร่ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
พ.ศ. 2566 โดยมีอาสาสมัครในสังกัดกรม
มูลนิธิเกษตรอินทรีย์ มีส่วนร่วม PGS มาตั้งแต่ปี 2557 50 ไร่ พืชที่รัก นางสาวธัญลักษณ์ อินทรสุขศรี พืชที่ได้ 8 นาย
ประจำปีงบประมาณ 2566 เชิญสำนักงาน
ขอเชิญท่านผู้ว่าได้ให้เกียรติร่วมถ่ายภาพกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่าน
ครั้งนี้เป็นครั้งประชุมครั้งที่ 10 นะครับ ของปี 2566 แล้วนะครับ และเรียนให้ที่ประชุมทราบว่าเวลาการประชุมตอนนี้ก็ 10 นาฬิกาแล้ว ก็อยากให้บริหารเวลานะครับ ให้อยู่ในขอบเขต
จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ราชการจังหวัดศรีสะเกษ ด้วยโครงการพัฒนาชุมชน ดำเนินโครง
ส่วนอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าหน่วยงานของสภาสังคมสตรี สังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วม ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าหน่วยงานของสภาสังคมสตรี สังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการคัดสรรทั่วประเทศ 261 คน แล้วเราก็เป็นหนึ่งในสองของกรมพินิจที่ได้รางวัลจาก เป็นของกระทรวงยุติธรรมที่เขาคัดมาทุกหน่วยงานทั่วประเทศ 261 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอฝากนะคะ อาสาสมัครทั่วประเทศนะคะ ว่าให้ท่านทำดีต่อไปนะคะ เพราะว่าสักวันหนึ่งนะคะ รางวัลที่ได้เนี่ยจะทำให้ท่านมีความภูมิใจมากนะคะ อันนี้เป็นรางวัลที่ได้เป็นจากท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาด้วยค่ะ